มันใหญ่ขึ้น
มันใหญ่ขึ้น feeling มันแน่นขึ้นนะนี่คือความต้องการจุดประสงค์ของเราเลยนะครับเนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
อันนี้ทำไป2 สัปดาห์แล้วเนาะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับผมบ้างครับ
ไม่เจ็บเลยครับ
ไม่เจ็บเลยเนาะมันวันหนึ่งทำไปมันมีระบมบ้างไหมครับ
มีนิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
ใช่ครับ
ช่วงไหนช่วงไหนช่วงปลายหรือว่าช่วงรูเข็มหรือว่าตรงไหนครับ
ช่วงที่ฉีดยาชา
อ๋อจะเป็นตรงบริเวณที่เราจัดยาชากันตรงนั้นก็จะเจ็บนิดนึงเนาะ
นิดเดียว ใช่ครับ
มีระบมวันหนึ่งปะครับ
ครับนิดนึงครับ
นิดนึงเนาะโอเคแต่ว่าอันเนี้ยหลังจากนั้นก็คือ
ใช่ครับ
เรียบเลยนะครับแล้วก็ปกติทรงโอเค
ใช่ปกติเลยครับ ครับ
นะครับผมใช้งานเดี๋ยวพักไว้ก่อนก็ได้นะถ้าไม่รีบนะโอเคแล้วก็ให้ตัวฟิลเลอร์ครับเขาเซ็ตทรงดีกับผิวรอบๆข้างก่อน
ได้ครับ
หลังจากที่ทำไปเนี่ยเนาะเรียกว่าใช้ชีวิตยากไหมครับ
ไม่เลยครับเหมือนไม่ได้ฉีดอะไรไปเลยคือใช้ชีวิตปกติมากเลยครับ
เนาะเนาะเนาะมันก็มีตึงๆวันแรกแค่นั้นเองเนาะ
ใช่ ใช่ แต่พอหลังจากนั้นพอมันจะมีช่วงที่แข็งตัวแล้วรู้สึกว่ามันแน่นขึ้น
อ่า
มันใหญ่ขึ้น
มันใหญ่ขึ้น feeling มันแน่นขึ้นนะนี่คือความต้องการจุดประสงค์ของเราเลยนะครับเนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ